It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง กับดิฉันชุติมาสีบำรุงสาสน์ หรือพี่ชูของพวกเราทุกคนนะคะ ไม่มีเวลา คำนี้มักได้ยินกันบ่อยๆ ดูเหมือนว่าทุกวันนี้พวกเราจะมีเวลาไม่ค่อยจะพอ หรือน้อยเกินไป เมื่อเทียบกับภารกิจที่ต้องทำในแต่ละวัน การบริหารจัดการเวลาจึงกลายเป็นอีกหนึ่งทักษะความสามารถที่สำคัญในการจัดการชีวิต และสำหรับหัวหน้างานหรือผู้นำองค์กรแล้ว การบริหารจัดการเวลาอย่างมีคุณภาพ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและผลิตภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังของงานในความรับผิดชอบ ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องและเหมาะสม ก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี และสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีความสุขมากขึ้นนะคะ วันนี้พี่ชูจึงอยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยกันค่ะ ถึงการบริหารจัดการเวลาให้เกิดประสิทธิภาพทั้งในระดับตนเอง และลองมาดูกันว่าผู้บริหารระดับสูงแบบ ซี อี โอ เขามีวิธีการอย่างไร เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังในการนำไปใช้ หรือเพื่อใช้ในการโค้ชทีมงานของพวกเราต่อไปนะคะ เรามาลองดูกันนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ประการแรกเลยค่ะ ลองวิเคราะห์ถึงความสำคัญและเวลาที่มีอยู่ค่ะ การที่เราสามารถเข้าใจถึงความสำคัญในสิ่งที่เราต้องทำให้สำเร็จ และการจัดสรรเวลาได้อย่างเหมาะสม จะช่วยให้เราสามารถจัดตารางแผนงาน มีความสามารถในการควบคุม ความสามารถในการทำงานได้ตลอดวันค่ะ ทำรายการของงานที่มีนะคะ นำมาจัดลำดับจากมูลค่าและความเสี่ยงต่อการที่ไม่สามารถที่จะทำให้มันสำเร็จ เรื่องต่อมานะคะ กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนสำหรับงานแต่ละชิ้นค่ะ การกำหนดกรอบเวลาสำหรับงานแต่ละชิ้น จะช่วยให้เรามีโฟกัส ช่วยลดทอนการแทรกแซงของเรื่องอื่นที่อาจจะเข้ามาระหว่างทาง จงพยายามทำงานในแต่ละชิ้นให้เสร็จตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก่อนที่จะหันไปทำงานอื่นต่อไป ยกเว้นเสียแต่ว่างานที่แทรกเข้ามาก็เป็นงานที่สำคัญ และมีกรอบเวลาเป็นเงื่อนไข วิธีถัดมาค่ะ วางรายละเอียดโครงการออกเป็นส่วนย่อยๆนะคะ ในเวลาที่เรากำลังจะต้องทำงานชิ้นใหญ่มีหลายส่วนขององค์ประกอบ พยายามทดลองจัดองค์ประกอบย่อยของงานออกเป็นส่วนๆ แล้วจึงลงมือทำค่ะ การทำเช่นนี้เนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นชิ้นงานที่สำเร็จในแต่ละส่วน แต่ละขั้นตอนได้อย่างง่ายขึ้น เรื่องต่อไปอาจจะฟังดูเป็นเรื่อง ง่ายๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้ดีได้เนี่ย ก็จะช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการเวลาของเราได้ดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือการจัดระเบียบพื้นที่ทำงานค่ะ ฟังดูเป็นเรื่องขำๆใช่ไหมคะ แต่ในความจริงแล้ว เวลาที่เราทำงานแล้วหาสิ่งที่ต้องการใช้ไม่เจอ มันกลายเป็นเรื่องที่เสียเวลาโดยไม่จำเป็นค่ะ จึงมีการแนะนำว่า ให้เราจัดระเบียบความเรียบร้อยของพื้นที่ทำงาน ก่อนที่จะเริ่มลงมือทำ จัดวางสิ่งของให้เป็นไปตามที่ เป็นที่เป็นทาง ค้นหาง่าย การกระทำเช่นนี้เนี่ยจะช่วยให้เราฝึกทักษะความมีระเบียบ และการจัดระเบียบ รวมทั้งช่วยให้เรามีสมาธิด้วยนะคะ ในการจัดการทำงานได้ดีขึ้น อีกวิธีหนึ่งก็คือเมื่อเราทำงานเสร็จในแต่ละวัน ก็อย่าลืมจัดเก็บทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางที่มันควรจะเป็น เราจะได้กลับมาเริ่มต้นทำงานในวันรุ่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ วิธีต่อไปเข้ากับยุคเข้ากับสมัยเลยนะคะ คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบอกเตือน การใช้ตารางเวลาดิจิทัล การจัดเวลาปลุกเตือน เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการทำงาน ที่จะช่วยให้เรามีเครื่องเตือนความจำค่ะ และทำให้เราทำงานได้ตามตารางเวลา ช่วยลดความผิดพลาดหลงลืม ทำให้เราบริหารจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ มากกว่าการใช้ความจำเพียงอย่างเดียวค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่พี่ชูใช้เป็นประจำในการทำงานของตัวเองมาโดยตลอด เพราะเมื่อเรายิ่งมีภาระหน้าที่ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนี่ย การใช้ความจำเพียงอย่างเดียว มีโอกาสแห่งความผิดพลาดมากมายค่ะ การมีตัวช่วยเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถส่งมอบงานได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็จัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ วิธีถัดมาค่ะ คือฝึกหัดการมอบหมายงาน ประเด็นนี้คงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละท่านนะคะ ลองหาวิธีหรือความเหมาะสมในการมอบหมายงานออกไปยังทีมงานหรือว่าผู้อื่น เพื่อให้เรามีเวลาที่จะทำงานที่สำคัญและเหมาะสม ในหลายๆครั้ง งานบางอย่างต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญมีความชำนาญมากกว่าตัวเรา การรู้จักมอบหมายงานให้สอดคล้องกับความรู้ความเชี่ยวชาญ จะช่วยให้ได้ผลของงานที่ดีกว่า ที่จะเสียเวลาทำเอง รวมทั้งยังทำให้เราได้พัฒนาทีมงานของเราด้วยนะคะ และวิธีสุดท้ายที่เอามาฝากในวันนี้ก็คือจดบันทึกรายละเอียดของงานที่ได้ทำเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ เพื่อที่ทำให้เราได้มีโอกาสกลับมามองสะท้อนกลับถึงกระบวนการทำงานของเรา การใช้เวลาอย่างเหมาะสม เพื่อหาวิธีการที่จะเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการทำงานครั้งต่อไปนะคะ อีกทั้งยังเป็นการสร้างพลังงานบวกค่ะ ให้เห็นถึงความก้าวหน้าความคืบหน้าของชิ้นงานที่เราได้ทำและเสร็จสิ้นลงค่ะ และนั่นก็เป็นเกร็ดวิธีง่ายๆนะคะ ที่จะสามารถช่วยสร้างประสิทธิภาพในการบริหารเวลาของพวกเรา ทั้งในหมวดชีวิตประจำวันและหมวดของการทำงานค่ะ และสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องแบกรับหน้าที่ในฐานะของหัวหน้างานหรือผู้บริหารองค์กรบริหารทีมงาน ยังมีสิ่งที่ต้องเผชิญ ต้องบริหารจัดการเพิ่มเติมมากมายขึ้นไปอีก เรามาลองดูกันไหมคะ ว่าแล้วในระดับผู้บริหารระดับสูง เช่นพวก ซี อี โอ เนี่ย เขามีวิธีการในการจัดการเวลากับชีวิตของเขาอย่างไร มีข้อมูลจากการศึกษาโดย Harvard Business Review นะคะ ผ่านกลุ่ม ซี อี โอ โดยศึกษารวบรวมเกี่ยวกับการใช้เวลา โดยให้ผ่านผู้ช่วยหรือ พี เอ นะคะ ในการเก็บข้อมูลกว่า หกหมื่น ชั่วโมง แล้วก็พบว่ามีประเด็นน่าสนใจในการใช้เวลา รวมทั้งประโยชน์ต่อการใช้เวลาเพื่อการบริหารธุรกิจและบริหารชีวิตมากมายเลยค่ะ เวลาที่ ซี อี โอ ใช้หรือวิธีการที่ ซี อี โอ ใช้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้เพื่อการตัดสินใจละค่ะ และมันก็เป็นเครื่องที่ส่งสัญญาณถึงความสำคัญของภารกิจนั้นๆ ซี อี โอ ส่วนใหญ่เนี่ยมีงานมากมายอยู่ตรงหน้านะคะ แล้วบางทีก็มากเกินกว่าจะทำเองได้หมด จากการศึกษาพบว่าผู้บริหารระดับสูงส่วนใหญ่ทำงานมากกว่า เก้าจุดเจ็ด ชั่วโมงในวันปกติ แล้วก็ยังทำงานเพิ่มเติมในวันหยุดมากกว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งทำงานในวันเวลาหยุดหรือวันพักร้อนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกค่ะ สิ่งสำคัญในการบริหารเวลาก็คือการกำหนดตารางเวลาที่ชัดเจนและเหมาะสม การมอบหมายงานแก่ทีมงาน การใช้เวลาให้มากกับการกำหนดนโยบาย ทิศทาง สร้างความสอดคล้องเชื่อมโยง ให้การสนับสนุนในเรื่องที่จำเป็น นอกจากนั้น บรรดา ซี อี โอ ยังคงต้องพบกับความท้าทายในการบริหารจัดการเวลาที่ใช้ในการเดินทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มผู้บริหารในองค์กรธุรกิจข้ามชาติ ที่การเดินทางเพื่อต่อยอดธุรกิจนอกประเทศนอกพื้นที่เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เรื่องถัดมาที่ได้มาจากการทำการวิจัยครั้งนี้ก็คือ การใช้เวลาเพื่อสุขภาพและครอบครัวของบรรดา ซี อี โอ เหล่านี้ค่ะ แม้ว่าจะดูเหมือนว่าแทบจะไม่มีเวลาว่างเหลืออยู่ แต่จากการศึกษานะคะ พบว่า ซี อี โอ เหล่านี้เนี่ยจะจัดเวลาส่วนตัวเพื่อดูแลสุขภาพ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัวและมิตรสหาย จากการศึกษาค่ะ ซี อี โอ เหล่านี้จะพักผ่อนนอนหลับ ประมาณ หกจุดเก้า ชั่วโมงต่อวัน และมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ซี อี โอ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หก ชั่วโมงต่อวันกับครอบครัว ในเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ซึ่งพบว่า ซี อี โอ เหล่านี้จะมีวินัยอย่างสูงมากกับเรื่องนี้ และยังใช้เวลากับกิจกรรมสันทนาการที่ตัวเองชอบด้วยนะคะ การดูแลสุขภาพและการสร้าง well-being ของผู้บริหารระดับสูงเหล่านี้เนี่ย ไม่เพียงแต่จะเป็นการสร้างสุขภาพของตัวเอง แต่ยังมีการส่งผลต่อวิธีการในการที่พวกเขาดูแลพนักงานในทีมด้วยค่ะ ข้อมูลต่อไปที่ได้มาก็คือการใช้เวลากับพนักงานแบบ face to face นะคะ จากการศึกษาพบว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทำงานเป็นการทำงานแบบ face to face และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำงานผ่านออนไลน์ค่ะ หรือการใช้วิธีการสื่อสารแบบอื่นๆ การใช้เวลาเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงการเข้าถึงทีมงาน การให้แนวทางนโยบาย การตัดสินใจ รวมถึงการใช้เวลาในการโค้ชทีมงาน และการใช้เวลาแบบ face to face จะเป็นสัญญาณที่สำคัญ ซึ่งบ่งชี้ให้กับทีมงานได้ทราบว่าเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เรื่องต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของการใช้เวลาในการตอบเมลหรือการทำงานผ่านเมลค่ะ แม้ว่าการสื่อสารผ่านอีเมลจะช่วยลดเวลาในการทำงานให้กับผู้บริหาร แต่จากการศึกษาพบว่ามันกลับมีผลเสียเหมือนกัน เพราะว่าหลายครั้งต้องใช้เวลามากขึ้นในการโต้ตอบ ทำให้เวลาการทำงานยืดยาว แล้วก็ไม่มีประโยชน์ ซี อี โอ เหล่านี้จึงมีความตระหนักถึงการใช้เมล และบริหารการจัดการในการใช้เมลอย่างเหมาะสม หลายครั้ง หลายเรื่อง ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลาลงไปกับมันนะคะ เพราะว่าต้องดูว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องของระดับปฏิบัติการ ซึ่งถ้าหาก ซี อี โอ ลงไปยุ่งซะทุกเรื่อง อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในมุมมองของความเป็น Micro Management แล้วก็คงไม่ดีแน่ๆค่ะ ถ้า ซี อี โอ เนี่ยจะขยันส่งเมล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่ไม่เหมาะสม เช่นดึกดื่นค่ำคืน หรือในช่วงของวันหยุดนะคะ เรื่องต่อมาค่ะ ก็คือการบริหารเวลาโดยมีการจัดวาระที่ชัดเจนค่ะ วิธีนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้ ซี อี โอ เหล่านี้สามารถบริหารความซับซ้อนและปริมาณงานที่เข้ามาอย่างมากมายจากทุกทิศทุกทาง รวมถึงให้เวลาที่เหมาะสมกับงานที่สำคัญ และให้ความเท่าเทียมกันความสำคัญกับทุกส่วนงาน นอกจากนี้แล้วเนี่ยวิธีนี้ยังช่วยให้สามารถจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากวิธีการหรือกระบวนการที่ได้กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้นะคะ จากการศึกษาเนี่ยยังพบด้วยว่า ซี อี โอ เหล่านี้เนี่ยจะมีการทบทวนแผนงาน การวางแผนงานต่างๆที่ผ่านมา เพื่อที่จะค้นหาวิธีในการปรับปรุงให้เกิดความเหมาะสมและดียิ่งขึ้นไปค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว ท่านผู้ฟังก็คงจะเห็นแล้วนะคะ ว่าการบริหารเวลาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน ทั้งต่อชีวิตการทำงาน ทั้งในฐานะของการที่เป็นผู้บริหารหรือหัวหน้างาน และการบริหารจัดการเวลาของเราจะส่งผลกระทบอย่างมากมายต่อคนในองค์กร พฤติกรรมของการใช้เวลาจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงวัฒนธรรมของการทำงานในองค์กร รวมทั้งประสิทธิภาพขององค์กรเราด้วยค่ะ ดังนั้น ท่านผู้ฟังที่เป็นหัวหน้างานหรือเป็นผู้บริหารองค์กร จึงควรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ มันฝึกฝนทักษะ สร้างความมีประสิทธิภาพในการบริหารเวลา ช่วยเหลือทีมงานของเรา ให้ทำงานกันอย่างมีคุณภาพ เพื่อเป็นการทำให้สภาพแวดล้อมในการทำงานของเราเป็นไปอย่างมีความสุข ซึ่งก็จะส่งผลต่อวัฒนธรรมองค์กรที่เราต้องการนะคะ เพราะสิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอน ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ กาแฟหมดแก้วแล้วค่ะสำหรับวันนี้ กลับมาติดตาม Cup of Culture แก้วต่อไปกับพี่ชูในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.